สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้พี่สิงโตและผองเพื่อนมาชวนเด็กๆอ่านสะกดคำเพื่อเตรียมความพร้อมสอบ RT ชุดที่หกกันนะจ๊ะ การอ่าน พี่สิงโตจะอ่านนำในรอบแรก รอบที่สองให้เด็กๆฝึกอ่านด้วยตนเอง ไปเริ่มกันเลยมอะมะ ยอโอมอยม มะยม ชอโอมอชม พออูภู ภูไม่เอกผู้ ชมพู่ปรออะประ ยอโอชอนอกลันโยด ประโยชน์กรออะกระ ทอโองอทง กระทงกรออัวยอกรวย กรวยไม่โทกล้วย บออัวชอบวช ชออีชี กล้วยบวชชีหอมออูหมู กอไอไก ไกไม่เอกไก่ ปอเอะดอเป็ด ผออึงอผึง ผึงไม้โทผึ้ง ผออีผี สอเอือเสือ เสือไม้โทเสื้อ ผีเสื้อ บออินอบิน วอโอนอวน วอเอียนอเวียน วนเวียน ตอเอะมอเต็ม สอโองอสง สออะยอใส สงสัย อทออิอธิ บออายอบาย อธิบาย นออำนำ นำไม้โทน้ำ หอวออานอหวาน น้ำหวาน ผอสอโอมอผสม กอเอเก สออรอสอน เกสร หอนออนอหนอน สอรออางอสาง สางไม้โทสร้าง เก่งมากจ้ะเด็กๆ ตั้งใจอ่านกันทุกคนเลย